พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ วรดาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะคะ วรดาก็ลงคลิปเรื่อยๆนะคะ แต่พอดีช่วงนี้มีอุปสรรคนิดหน่อยนะคะ คือเทศกาลนะคะ เทศกาลของเราก็เป็นอุปสรรคที่เราจะลง YouTube นะคะ เพราะว่าวรดาอยู่ตลาดเสียงดังคนก็เฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เสียงดังก็ไม่สามารถจะลงคลิปได้แต่อีกเนื่องอย่างหนึ่งก็ขอบพระคุณนะคะ เป็นช่วงเทศกาลวรดาก็ขายของดีนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาลงคลิป แต่สินค้าเรายังมีเหมือนเดิมที่มาให้พ่อแม่พี่น้องของเราทุกคนนะคะ ช่วงนี้ส่งท้ายปีเก่านะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ในวันนี้วรดาก็มีสินค้าดีๆมา return reback ในราคาลดหลั่นนะคะ เซลล์พิเศษให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ คลิปที่วรดาจะลงต่อไปนี้เป็นผ้าดักแด้นะคะ ผ้าดักแด้อย่างดีเลยนะคะ อย่างดีสวยงามหรูเลยนะคะ แต่วรดาก็มาโปรโมชั่นให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ในราคา ขาดทุนด้วยซ้ำไปนะคะ แต่เพื่อคืนกำไรให้แม่กี่ทอทุกคนนะคะ เฉพาะในคลิปนี้นะคะที่เราจะลงไปสินค้าของเราพิเศษผืนละ500 บาทเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกนะคะ500 บาทท่านซื้อไปขายได้เลยนะคะ สินค้าของเรามีจำนวนจำกัดนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ในคลิปนี้เป็นผ้าดักแด้นะคะ จากปกติวรดาขายอยู่700หรือ590นะแต่ในคลิปนี้500 บาทเท่านั้นนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้อง F ไว้ใช้ F ไว้ฝากไว้ให้พ่อลูกหลานได้นะคะ เราจะยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ คลิปนี้ทั้งหมด500 บาทนะคะ ยกเลยนะคะ พื้นแรกนะคะเป็นสีเหลืองทองวรดาก็เคยมาแต่ว่าขายไปแล้ว แต่วันนี้เรามาลดหลั่นให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะลดพิเศษสุดๆเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะนี่เห็นไหมคะท่านดูดีๆลายงามมากนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกพื้น วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ เพียงผืนละ500 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ500 บาท number 1นะคะวรดาจะยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ สวยงามทุกผืนนะคะ เพียง500 บาทเท่านั้นนะคะ หากท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ เนื้อแน่นหนาเนื้อละเอียดผ้าคัดมาเรียบร้อย แต่เพื่อคือคืนกำไรให้แม่ FC และคืนต้นทุนให้แม่กี่ทอนะคะ เพียง500 บาทเท่านั้นนะคะ ขอยกไปเลยนะคะ อันนี้คือ number 1ผ้าดักแด้สวยนะ500 บาทนะคะ เฉพาะคลิปนี้นะคะพิเศษเลยนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ ช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงนะคะ ต่อมาก็เป็น number 2นะคะ สวยนะคะ สวยสุดซึ้งนางสาวไทยสวยจริงๆ วันนี้เรามาเซลล์ให้พ่อแม่พี่น้องช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะผืนละ500 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ สวยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเหมือนเดิมนะคะ แต่เราพิเศษให้เลยนะคะ500 บาทเท่านั้นนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรานำเสนอเพียง500 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใด สนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะ500 บาท อันนี้เป็น number 2นะคะวรดายกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ number 2นะคะ500 บาทเท่านั้นนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย500 บาทนะคะ ทุกผืนไม่มีตำหนิทุกผืนสวยแท้แน่นอนเลยนะคะ500 บาทเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ500 บาทเท่านั้นนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกทุกผืนนะคะ500 บาทนะคะ อันนี้ number 2ผ่านไปนะคะ ต่อมาเป็น number 3นะคะนี่ก็สวยนะคะวรดาเคยได้มาแล้วนะคะ แต่วันนี้แม่กี่ทอก็มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ท่านใดสนใจเอาไปเลยนะคะ500 บาท อันนี้เพื่อกี่ทอคืนกำไรให้ FC ทุกท่านนะคะ เพียง500 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะ500 บาทเท่านั้น สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสวยแท้แน่นอนนะคะ500 บาทนะคะ สวยจริงๆนะคะ สวยค่ะ อันนี้มีอยู่ผืนเดียวนะคะลายนี้มีผืนเดียว หากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ500 บาท อันนี้ number 3นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ500 บาทเท่านั้น สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสวยจริงๆนะคะ500 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาเลยนะคะ add ไลน์แคปมาเลยซื้อไว้ขายก็ได้นะคะ สวยนะคะ อันนี้ก็เป็น number 4นะคะ number 4ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นเข็นมือนะคะ เข็นมือหลองบักไม้นะคะ จากผืนละ7 8 900เราไม่ขายเราขาย500 บาทนะคะ เพื่อคืนกำไรให้แม่กี่ทอนะคะ เพื่อคืนกำไรให้แม่ FC นะคะ คืนต้นทุนให้แม่กี่ทอเพียง500 บาทนะคะ สวยนะคะ เป็นหลองบักไม้นะคะ เข็นมือแท้แน่นอนเลยนะคะ ตัวนี้พิเศษเลยนะคะ500 บาท number 4นะคะ หากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ แคปหน้าจอ add ไลน์มาเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ สินค้าของเรางามแท้แน่นอนนะคะ สินค้ามาตรฐานนะคะ เพียงผืนละ500 บาทเท่านั้นนะคะ ท่าน add มาเลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพนะคะ สวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ500 บาทค่ะ ต่อมาก็เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงลายเอสอันนี้ก็พิเศษนะคะ ปกติพื้นละ800 700นะคะ แต่วันนี้เรามาเพื่อคืนกำไรให้แม่ทุกคนนะคะ วันนี้ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ เพียงผืนละ500 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ500 บาทเท่านั้น สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายทุกผืนเลยนะคะ500 บาท วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะผืนละ500 บาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายทุกผืนเลยนะคะ500 บาท อันนี้ขอยกเป็น number 5นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ number 5นะคะ500 บาทนะคะ500 บาทเท่านั้นซื้อไปฝากไปต้อนลูกหลานช่วงเทศกาลหรือลูกหลานฝากคุณแม่แม่ก็ได้นะคะ500 บาทนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายเรานำเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพนะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมานี่ก็เป็นสีชมพูนะคะสวยจริงๆนะคะสีชมพูสวยสุดซึ้งนางสาวไทยเหมือนกันนะคะสีชมพูงามแท้แน่นอนนะคะสินค้าของเราการันตีได้เลยนะคะสินค้าสวยนะคะสินค้าสวยมีมาตรฐานนะคะงามแท้แน่นอนเลยนะคะผืนละ500 บาทเท่านั้นนะคะหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้เลยนะคะ500 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอมาเลยนะคะลดแล้วนะคะลดปีใหม่นะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะผืนละ500 บาทขนาด1 คูณ 2 เมตรนะคะ1 คูณ 2 เมตรนะคะสวยจริงๆนะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะ สวยงามค่ะสินค้าของเราคัดเกรดเรียบร้อยโพงเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นดักแด้นะคะดักแด้สวยจริงๆนะคะดักแด้งามมากนะคะหากท่านใดอยากได้ไปตัดผ้าซิ่นก็สวยสุดซึ้งเลยนะคะ500 บาทนะคะสวยจริงๆนะคะงามแท้แน่นอนเลยนะคะสินค้าของเรา สวยค่ะคัดเกรดมาเรียบร้อย500 บาทนะคะอันนี้เป็น number 7ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ number 7 500 บาทเท่านั้นนะคะเมื่อท่านต้องการซื้อไปไว้นะคะเมื่อท่านจะไปตัดผ้าซิ่นหรือตัดเสื้อก็ได้นะคะ500 บาทนะคะสวยจริงๆนะคะเพื่อคืนกำไรให้แม่พ่อแม่ทุกคนนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะเพียง500 บาทนะคะท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะสวยจริงๆนะคะ500 บาทจ้า ต่อมาก็ไปมาอีกเป็นสีเหลืองนะคะสีเหลืองนี่ก็สวยงามนะคะสวยงามจริงๆวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะเพียง500 บาทเหมือนกันนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกเลยนะคะสินค้าของเราโอเคทุกผืนนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะเพียงผืนละ500 บาทนะคะ number 8นะคะตัวนี้นะคะ number 8หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้เลยนะคะเพียงผืนละ500 บาทนะคะ500 บาทเท่านั้นนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะ500 บาทนะคะราคาพิเศษเลยนะคะในคลิปนี้เพื่อคืนกำไรให้นะคะคืนกำไรไปเลยช่วงปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นวันสุดท้ายของคืนนี้นะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยเพียง500 บาทนะคะผืนนี้ก็สวยนะคะอันนี้ก็งามนะคะอันนี้เป็นสีกีบบัวจากผืนละ800-900ไม่ขายขาย500 บาทนะคะอันนี้คือ number 9นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ คืนกำไรให้ทุกท่านเลยนะคะ500 บาทนะคะท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะสินค้ามีจำนวนจำกัดด้วยนะคะสินค้าเราโอเคแต่มีจำนวนจำกัดนะคะ500 บาท number 9นะคะ number 9สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ ต่อมาเป็น number 10นะคะ number 10ก็สวยค่ะสวยแท้แน่นอนนะคะตัวนี้นะคะเป็นลายหมี่ใหญ่ปกติหมี่ใหญ่ขายผืนละ900บาทนะคะแต่เราขายเพียง500บาทวันนี้เพื่อคืนกำไรให้แม่ๆทุกคนนะคะสวยจริงๆนะคะ500บาทนะคะหากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ500บาทนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะเพียง500บาทจ้าสินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ500บาทนะคะแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะ500บาทค่ะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะตรงหน้าปกทุกผืนทุกอันนะคะสวยจริงๆนะคะสินค้าของเราการันตีได้นะคะสวยแท้แน่นอนเลยนะคะ500บาทนะจ๊ะ โอเคนะคะต่อมาก็เป็น number 11นะคะตัวนี้ก็สวยสินค้าของเราตรงหน้าปกทุกผืนนะคะเนื้อแน่นเนื้อหนาเลยนะคะสวยจริงๆดูดีๆนะคะเนื้อแน่นเนื้อหนานะคะแล้วก็เสนอให้ท่านเพียง500บาทเช่นกันนะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะเพียง500บาทนะคะ number 11นะคะหากท่านใดเข้ามาแล้วก็รีบแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกเลยนะคะ500บาทเท่านั้นจ้า ต่อมานี่เป็น number 12นะคะ number 12ก็สวยนะคะ number 12นี่ก็สวยนะคะเห็นไหมคะ ออกสีโอรสอ่อนนะคะตัวนี้งามมากนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะวรดาก็ยกให้พ่อแม่พิเศษเลยนะคะเพียง500บาทหากท่านใดสนใจเข้ามาเลยนะคะ add ไลน์มาเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะสินค้าเราสวยสวยจริงๆนะคะนำเสนอให้ท่านเลยนะคะเพียง500บาทเท่านั้นนะจ๊ะ number 12นะคะสวยค่ะผ่านไปนะคะ ช่วงนี้ก็พ่อแม่พี่น้องค่ะเทศกาลนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วรดาก็ขายของค่อนข้างดีนะคะแต่เราก็อยู่คนเดียวเนาะก็เลยไม่มีเวลาที่จะมาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเท่าไหร่ขอโทษขออภัยด้วยนะคะอันนี้ก็สวยนะคะสีม่วงนะคะอันนี้สวยม่วงสวยจริงๆนะคะตัวนี้ตัดชุดแสกก็ได้ตัดเสื้อคลุมก็สวยนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยเพียง500บาทนะคะหากท่านใดสนใจแคปเลยนะคะสินค้าสวยแท้แน่นอนอันนี้ number 13นะคะหากท่านต้องการแคปมาเลยนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะ number 13 500 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะสวยจริงๆนะคะ500 บาท number 13นะคะ number 13สวยแท้แน่นอนนะคะสินค้าของเราการันตีได้นะคะเพื่อคืนกำไรให้แม่กี่ทอนะคะโอ้เพื่อคืนต้นทุนให้แม่กี่ทอคืนกำไรให้แม่ FC นะคะในราคามิตรภาพทุกผืนเลยนะคะในคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจสินค้าก็ดู EP ด้านบนแล้วก็ดูเบอร์โทร 725837 นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกนะคะ แล้วก็ขอเรียนให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ให้เข้าใจเวลาวรดาเปิดร้านคือ 6 โมงถึงเที่ยงนะคะ หากท่านต้องการอยากให้วรดาถ่ายรูปให้ดูท่านต้องดูเวลา 6 โมงถึงเที่ยง วรดาจะถ่ายรูปให้ท่านดูได้อีกรอบหนึ่งนะคะ หรือถ้าท่าน ไม่มีเวลาท่านก็โทรมา add ไลน์นะคะ เราก็จะได้ส่งให้ดูได้นะคะ เพราะว่าวรดาก็ถ่ายรูปไว้ได้ก็มีนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย หากเมื่อท่านต้องการท่านสนใจท่านก็ติดต่อเรามา แล้วก็ขอให้ท่านพูดคุยกัน แล้วก็ให้รู้นะคะว่าท่านต้องการแบบไหนนะคะ ถ้าเราไม่พูดคุยกันเลยก็จะไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วค่ะนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะคะ ร่ำรวยกันทุกๆคนนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ เจอกันปีหน้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ